และพระเอกจากสุโขทัย เตี้ยพิจิตรพวงเชิญยิ้ม ดูกัน
โอ้โหลีลาเรื่องมาก ไอ้นี่มันเป็นใคร มันให้สงสัยเสียทุกสิ่งดูข้างล่างเหมือนคนดูข้างบนเหมือนลิง
มึงอย่าว่ากูเลยเพื่อนพวกกูก็เหมือนจริงๆ
โอ้ยเถียงด้วยเถียง
มึงก็แก้เขาสิ แก้กัน
เอาหรือเปล่า ถ้าผู้หญิงถ้ามึงชนะผู้หญิงคนนี้เป็นของมึง ถ้ามึงแพ้ ดูอะไรจะเกิดขึ้น ไอ้น้อง
เดี๋ยวกูถามจริงมึงกินสีอะไรเข้าไปเนี่ย ไอ้ลามกตลกลึก
ไอ้ตูดบึกมามัวทำหัวสูง
กากีหรือจะดีกว่านกยุง
เฮ้ยแก้มกุ้งหรือจะดีกว่าแก้มคน
อันตัวกูเหมือนขุนเขาพระสุเมรุมาตร
เฮ้ยปลาฉลาดหรือจะสู้แล้วปลาที่สน
แน่ อาโอหรือจะสู้ทะเลวน
เฮ้ยตูดคนหรือจะนิ่มเท่าจิ้มควาย
โอ้ยโอ้ย
เวนเลยเวนเลยเวน
โอ้ดูมันเนี่ย ดูมันนะ ดูนั่น
นั่นรู้ตัวว่าทำผิดหลบเข้ารองเท้า เฮ้ยไอตัวเตี้ย มึงออกจากรองเท้ามาสารภาพผิดซะ ทำไมอ่ะ
หยิบให้หน่อย
ไม่เนี่ย อ้าวมึงก็หยิบเองได้นี่ทำไมไม่หยิบอ่ะ
หยิบให้หน่อย
โอ้ เอา
ชีวิตฉันไม่เคยก้มหัวให้ใคร
โอ้ยหน้าเฮียทีหลังมึงก็ง่ายหลังหยิบเนี่ย
แกแล้วเสียลูก
โอ้มันไม่จำไม่ลืมเว้ย มา แน่จริงใช่ไหม
เก่ง ฟังคำลำว่ามาปลาใส ให้แสนเจ็บใจเหมือนใครเอามาแล้วมาตีปี๊บ
โอ้โห
มา
จับได้แล้วมึงคอยดูจะจับยัดใส่รูแล้วให้ปูหนีบ
โอ้โห
แน่
เอาละเว้ย
ได้เลยอ่ะปูหนีบกูก็ไม่ตาย
เอาแล้ว
ให้ปูหนีบกูก็ไม่ตาย
ว้าวปูหนีบมึงก็ไม่ตาย จับมึงได้เอามึงปองต่อยให้บวมปริบ
โอ้โหบวมรีบ
ให้บวมปริบจะบวมปริบกูก็ไม่ตายต่อยบวมปริบกูก็ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายแม่งปองต่อยมึงก็ไม่ตายถ้ากูจับมึงได้กูจะเอาหินนี่
โอ้โห
อะไรนะ
หินสองก้อนหนีบเข้าใจ
หินเอาหินหนีบ
หินด้วย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
หิน หิน
สู้เขาสู้เขา
อ่ะ อะไรนะ
หิน
หินสองก้อน
หินหนีบกูก็ไม่ตาย เอาหินหนีบกูก็ไม่ตายอ่ะ
หินหนีบมึงก็ไม่ตายถ้ากูจับมึงได้กูจะให้กะหรี่หนีบ
โอ้โห
เฮ้ยกรีหนีบกูก็ไม่ตาย กรีหนีบกูก็ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
ทำยังไงมึงก็ไม่ตายเก่งจริงวิ่งไวๆลูกอีลิงถีบ
เอาละครับตอนนี้เมื่อตกลงกันไม่ได้ต่างฝ่ายต่างมีความรักต่อนางเอกและแล้วดาวร้าย
สู้กันให้เต็มที่
กับพระเอกจึงเกิดการต่อสู้กันพบการแสดงของดาวร้ายจากจังหวัดพิจิตรและพระเอกจากสุโขทัย เตี้ยพิจิตรพวงเชิญยิ้ม ดูกัน
โอ้โหลีลาเรื่องมาก จะฟันก็ไม่ฟัน
มัวแต่ลีลาลีลาจะฟันก็ไม่ฟันมึงก็เป็นอย่างนี้ทุกเที่ยวเลยเมื่อคืนทีละได้เด็กไปมัวแต่ลีลาจะฟันก็ไม่ฟันเด็กกลับอด
เวน
คนละฟันกันแล้วเฮ้ย
คนละฟันคนละซี่
ฟันเลยสิ
มาเอาดูสู้กัน โอ้โห
เป็นไงลิเกผมคุณลุง
ปะโถ
สุดยอด
แม่ มีเสียงอะไรเขาเรียกอะไร
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
แม่เห็นไหมดูไอ้ตัวนี้ดิ
แม่ กูทำยังไงจะให้คนดูมันกระทืบไปตัวนี้ด้วยวะ
เอาลิเกเล่นให้สมบทบาท
โอ้โห
โอ้โห
มาดูมาดไอ้ตัวนี้เป็นไง นั่นไหนไหมโอ้ย แม่ยั่วยวน
เฮ้ย เอาเว้ยเลยคนดูกำลังจะเฮ้ยใครตีมันให้ออกมาข้างนอกหน่อยดิเฮ้ย
น่ากลัวมองไม่เห็นนั่นน่ะ
มองไม่เห็นหรือไงเนี่ย
ตีไม่ดูเลยหมดเรือเลย
อะไรหมดเลย
ถ้า
หมดรถ
มานี่ที่มาใกล้ๆนี่มึงดูเขาหน่อยดิเวลาลิเกเขาสู้กันเนี่ย เวลาเขาลงดาบเนี่ยดูจังหวะดาบพอดาบลงก็เป้ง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 ให้มันเข้าจังหวะมันจะได้ดูเหมือนเอาดูใกล้ๆเลยตี
ยัง
โอ้ยนี่ขนาดให้มึงดูใกล้ๆมึงยังทำไม่ได้เลยเนี่ยเวรจริงๆเลยดูสิดูสิเอาดู
เฮ้ย
โอ้ เดี๋ยวก็โดนถีบเป็นบางพื้นที่หรอกนี่มึงตีเป็นไหมเนี่ยให้ลุงก็ตี
เดี๋ยวก็ดู มานี่ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ดูเวลาคนโตเขาทำให้ดูแล้วดู
มึงจะไปทำอะไรได้ไว้ปืนนอกจากทะเลาะกันแล้วก็ยกทีวีหนีเนี่ยฮะ พอดีกันก็เอาทีวีไปให้ดูไอ้แค่14นิ้วมึงยังเอากลับอีกเหรอ แม่ดูลุง
ถ้าเที่ยงกันหน่อยเดี๋ยวก็เอากลับแค่12 นิ้ว เหลือให้มัน2 นิ้ว อ้าว
ดู
เนี่ยดูนี่เวลาดาบเขาลงแล้วถึงตีไม่ใช่ไปตีสุ่มสี่สุ่มห้าดู เนี่ย
ยัง
อย่างนี้ ยังไม่ต้องตี
อ๋อ
แค่ที่จะบอกฮะ
ยังไม่ต้อง เลย
แบบนี้ เขาเรียกว่าเลย
อยากจะมาสอนเขาอีก
นึกแล้ว ลบดาบเป็นเปล่าฟันเป็นเปล่า
ลบดาบมันก็ต้องลบให้แหมให้เข้มแข็งหน่อยดูนี่นี่มานี่ ดู นี่นี่นี่ฉันเคยดูลิเกเขาแล้ววะเนี่ย แม่มันก็ต้องมีให้เสี่ยวเสี่ยวอะ
แล้ว
อะไร
ลุงอะไรเนี่ย
เอามันก็เรียกแทงไงแทง
เอ้า
แทงไม่ว่างผลนะแทงไว้
รู้ไม่หวังผลแต่ฉันนี่จะได้ผล
ค่อยๆกันได้ปะ
ให้มัน
เอา slow
ช้า
อย่า มาทิ่มตัวต่อให้มันมีสัญญาณซะหน่อยมันจะได้หลบถูก
มึงจะกลัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอางี้ ถ้า ฉันครับกระพริบตาขวาฉันแทงขวาฉันกระพริบตาซ้ายท่านแทงซ้ายกันแล้วกัน
โอเค
เอามา
ว้าว นั่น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 กระพริบทั้งหน้าเลย
อู้เว้ย
ช้า
ช้าช้าชัดๆคนจะได้ดูชัดๆ
เฮ้ยหนีบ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  เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยหนีบสิเฮ้ยหนีบ
อันนี้ทำไมอ่ะ
เอาไม่หนีบก็หลุดนะเนี่ย
เฮ้แสดงว่าสั้นสิท่า
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ